เจ็ด ขั้นตอนการทำแบบทดสอบข้อสอบกลาง จัดทำโดยส่วนเทคโนโลยีสารสนเทศ ขั้นตอนที่ หนึ่ง พิมพ์ลิงก์ ยู อาร์ แอล Exam ห้องสอบให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ สอง ล็อกอินเพื่อเข้าใช้ระบบสอบ โดย Username คือรหัสประจำตัวนิสิต Password คือรหัสประจำตัวประชาชนนิสิต จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ สาม เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้นิสิตเลือกรายวิชาที่มีสิทธิสอบ ขั้นตอนที่ สี่ จากนั้นให้นิสิตกดเลือกทดสอบระบบรายวิชาข้อสอบกลาง ขั้นตอนที่ ห้า เมื่อถึงหน้านี้แล้วให้นิสิตอ่านคำชี้แจงให้ดีเมื่อพร้อมทำข้อสอบแล้ว ให้กดเลือกทำแบบทดสอบ ขั้นตอนที่ หก จากนั้นให้นิสิตเริ่มทำข้อสอบโดยระบบจะขึ้นหน้าต่างให้ทำข้อสอบตามเวลาที่กำหนด ขั้นตอนที่ เจ็ด เมื่อนิสิตทำข้อสอบครบทุกข้อแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายให้นิสิตกดเลือก ส่งคำตอบแล้วสิ้นสุดการทำแบบทดสอบ